บีมมารีวิวนะคะ หลังใช้ครีมนะคะ Wonder Night Repair หมดไปแล้ว 2 กระปุกนะคะ คือบีมใช้ตัว tester นะคะ ไป 2 กระปุกก็คือ 20 กรัมเนาะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็มาซูมดูผิวใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะ สแกนผิวค่ะ สแกนผิวไป เห็นได้เลยนะคะว่าผิวบีมเนี่ย คือแบบดูเนียนแล้วก็เรียบขึ้นชัดเจนนะคะ เนี่ยจะมีร่องรอยของสิวนะคะ จะเป็นรอยสิวเก่าเล็กน้อย เพราะว่าอะไร จะเห็นว่าเนี่ยหน้าบีมยังแข็งๆอยู่นะ เพราะว่า ไหมยังตัดไม่หมดเลยค่ะ คือ บีมเพิ่งไปแก้คางแล้วแก้จมูกมาใช่ป่ะคะ แต่ก่อนหน้านี้นะบีมเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายมาก ใช้ครีมอะไรก็แบบวอนจะแพ้ไปหมดทุกอย่าง แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกเอาอะไรมาพันไว้ที่หน้านะ แล้วก็เป็นผ้าก๊อซมาติดเอาไว้นานๆนะ คือแบบไม่ต้องนานหรอกแค่วันเดียวคือสิวขึ้นแล้ว เพราะว่าบีมเป็นคนที่ผิวหน้ามันมาก แต่อันนี้นะคะบีมโดนบล็อกหน้าเอาไว้นะคะ ประมาณ10 วัน แล้วก็พอถอดออกมาสภาพผิวก็ยังแบบ คือปลื้มอะเอาตรงๆว่าไม่เคยผิวดีขนาดนี้มาก่อน ถ้าใช้ต่อเนื่องนะ ประมาณ2 เดือนบีมว่าแบบคือแจ่มอะ แล้วก็มาดูสีปากใกล้ๆ ปกตินะคะ บีมจะเป็นคนที่ขอบปากคล้ำมากนะคะ แล้วก็อันนี้เร็วๆนี้เจอกันนะคะ ตัว Wonder Phyto Lip นะคะ ก็คือเป็นลิปนะคะ ซึ่งช่วยลดการปากคล้ำนะคะ ผลัดเซลล์ผิวปาก โอเค ปากแข็งพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าคางยังบวมอยู่ เห็นไหมว่าผิวใสขึ้นชัดเจน ก็เร็วๆนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ จองมาที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ Wonder Night Repair นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ นวัตกรรมตัว สารสกัดนะคะ ตัวนี้คือตัวสเต็มเซลล์ได้รับรางวัล เห็นปะ โอ้ย ฟิน โอเค เดี๋ยวเอารีวิวหน้าก่อนใช้มาให้ดูนะคะ และนี่คือหนังหน้าหลังใช้ค่ะ ดูฟินมากค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย